โอ้โอ้ โอ้ไม่ก่อน โอ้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 มี
ตั้งลีนก่อน ห้ามห้ามไม่ยกไหม
โอ้ยเข้าเฮียมด ตายเลยเฮียไปโลนึงแล้ว บ้านใครมีน้ำขวดละห้าขาย มีในปอง
ป้องนี่นะ
นี่คนละห้า
ขวดละห้าที่เป็นของพาราไดหา
กองทิพย์เอ้ยกองทิพย์
ไม่ก่อนไม่ก่อนไม่ก่อน
เอาผิด
โอ้ยมันสู้คู่มือนะนี่มันจะ
กองผิด
เดี๋ยวนะขอหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
น้ำดื่มบ้านเพลงน้ำทิพย์
ขวดละห้าบาทไหมหรอขวดละห้าบาทไหมหรอ พี่แบงค์รบกวนหน่อยเอาเอามาสองโหลด้วย
ไม่คนนึงนะ
ประตูประตูเร็วเร็ว ชนะอยู่แล้วทีมหาว่าต้องย่าน ไปเลยเอมี่ขึ้นเลย ปัก ตัว ปักขวาขวาปักขวา โอ้ย บิ๊กเข้าบิ๊ก ออกออก โอ้มันแหงเว้ยปอง เสร็จ เอาไป
ทุกที ทุกทีแตกแล้ว
เล่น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  อามี เออ หลังได้หลังได้ บิ๊ก บิ๊กหลัง โอ้ โทษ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  ให้ป้องให้ป้องของของฟุตบอลเมื่อกี้นี่ จิ้มจิ้ม
ลงมาป้าลงมาลงมาป้าลงมา
เลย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  พอพอ ว้าวว้าว ไปไป ปัก
ไปพี่นะพี่ไปไป โอ้โหลงมาเร็ว
โอ้ โอ้
จะเยอะสองคนอ่ะ เย้
ขอโทษโทษโทษ มันพลิกกันไหม ประตู
เนี่ยเนาะ สองเมื่อแล้วมัน
โอ้ย บิ๊ก ต่อยก่อน ไปไป
อย่าพูดอย่าพูดฟังอย่ายืนบึ้ง ไปไปไป
ลงลงเลย โอ้ โอ้เตะออกนะ ตัวดี
มั่นใจเลย
โอ้ย
เคลียร์เคลียร์
ไปไปคนเดียวคนเดียว บอลลงก่อน ยิงยิง
ตายตายตาย